สาธุท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุครับท่านสวรินทร์ ศรีอินทร์สุด
ค่ะสาธุค่ะ
เป็นง่ายอาการทางจิตของท่าน
ก็ รู้สึกว่า มีความฟุ้งซ่านน้อยลงค่ะในในเบื้องต้น แล้วก็ ในในเบื้องต้นเนี่ยจะไม่ไม่ค่อยฟุ้งซ่านมากค่ะแต่ก็มีบ้างแล้วก็ รู้สึก นั่งไปเรื่อยๆเนี่ยก็มีจิตตั้งมั่นมากขึ้นค่ะรู้สึกเบากายเบาจิตขึ้นมา เยอะเยอะเลยค่ะก็แต่จะมีเข้ามาฟุ้ง มาฟุ้งประมาณช่วงกลางๆก็เหมือนแบบ บางทีเราก็บางทีหนูก็จะ เหมือน จิตไม่ไม่ไม่ได้จดจ่อบางครั้งเขาตรงนั้นเขาก็จะฟุ้งเข้ามาเยอะ ทีนี้พอรู้สึกก็ก็ดับผัสสะต่ออย่างต่อเนื่องค่ะก็ขึ้นเขาลงเขาตามขั้นตอน ค่ะ
สาธุ
แล้วก็ รู้สึกว่าจะดีกว่าครั้งที่ผ่านๆมาค่ะรู้สึกว่า ครั้งนี้มีจิตตั้งมั่นมากขึ้น เบากายเบาจิตก็รู้สึกได้เลยค่ะ
อ่าสาธุ
ค่ะ
แล้วมีอะไรไหม
ก็ ก็พอพอนั่ง ก็น้อม กำหนดน้อมพระสูตรตามตามขั้นตอนค่ะแล้วก็ นั่งดับผัสสะต่อไปเรื่อยๆค่ะ พอ พอออกจากสมาธิแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า กายเบาจิตเบาดีดีขึ้นค่ะ
อ่าสาธุ
ค่ะ นี่ก็ประมาณเท่านี้ค่ะ
ประมาณนี้เลย
ค่ะ
ไหนลองอธิบายเบากายเบาจิตให้ฟังที่เป็นยังไง
ก็ รู้สึกจะโล่งๆอยู่อยู่ในใจอะค่ะเวลานั่งก็ รู้สึกไม่ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอทุกขเวทนาค่ะรู้สึก
อ่าไม่มีทุกเวทนา
ในช่วงแรก
อืมสาธุ
ไม่ค่อยมีค่ะอืม
ไม่ค่อยมีนี่แสดงว่ายังมีอยู่หรือไง
ก็อาจจะเป็น อาการที่ว่าเออ อาจจะเป็นเพราะร่างกายที่ว่าเออมีการขาชาหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็ก็ยังมีค่ะตามปกติที่เวลาจะนั่งสมาธิอะค่ะ
อ่าแล้วไหนอธิบายคำว่าโล่งๆให้ฟังที่เป็นยังไงโล่งๆโล่งๆ
โล่งๆ อืมมันโล่งๆอยู่อยู่ในใจนะคะมันเหมือน มันเบามันก็รู้สึกได้เลยว่าเออใจเนี่ยเบา
อืม
ก็น่าจะเป็นเพราะว่า
เบากายเบาจิต ใช่ไหม
ใช่เบากายเบาจิตใช่
เพราะนั้นกายมันเบาเพราะอะไรเพราะมันมันทิ้งของหนัก มันแบกของหนักไว้นาน
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เราเข้าใจในธรรมปุ๊บเขาก็ทิ้งของหนักทิ้งไป แล้วก็ทิ้งของหนักเขาเอาทิ้งออกไปแล้วมันก็จะเบา ถ้าของหนัก
ค่ะ
ไอ้แล้วไอ้ของหนักที่ว่ามันคืออะไรอ่ะ
น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานของหนู ด้วยเพราะว่าเหมือน เหมือนหนูก็ ก็คือเหมือนหนูเสร็จงานที่หนูเคย วิตกไปอะไรอย่างเงี้ยด้วยแล้วก็รู้สึกพอมันรู้สึกดีแล้วพอ มานั่งสมาธิแล้วมันก็ มันก็ยิ่งดีขึ้นนะคะ มันเหมือนเราไม่เราเราไม่มีเรื่องที่จะต้องส่งออกอะไรมากแล้วแล้วก็ บวกกันระหว่างวันเนี่ยก็พยายามจะดับผัสสะ ด้วย อืมค่ะ
ก็เป็นเรื่องของทางโลก ก็เป็นติดตึกว่ามันเป็นเรื่องของงานด้วยใช่ไหม พอพองานเราทำแล้วเสร็จแล้วเข้าใจแล้วมันก็เลยโล่งโปร่งไปด้วย
ใช่
อ่าแล้วแล้วมีเรื่องอะไรไหม
ค่ะ อืม ไม่ไม่มีแล้วนะคะแค่แค่รู้สึกว่าตั้งแต่นั่งมาหมายถึงในช่วง ช่วงที่นั่งช่วงฌานเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมี อาการที่ดีขึ้นก็ก็รอบเนี้ยค่ะที่ว่ารู้สึกเราจิตเบาจิตตั้งมั่นขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ สาธุ อ่าสาธุ เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านกำหนดสมาธิเข้าไปตั้งแต่ ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจนจตุตถฌานเนี่ย อะไรที่เด่นชัดที่สุดในขณะที่ท่านเจอในขณะ
ค่ะ
ปฏิบัติเดินมรรคอยู่เช่น กายเบาจิตเบาเจอแล้ว อุเบกขาเจอแล้วเฉยๆแม้ความว่างๆเจอไหมโล่งๆว่างๆไม่มีอะไรเลยเจอไหม
ค่ะ ค่ะ เจอค่ะเคยเคยเจอก่อนหน้านี้
อ่าเจอ เอาไม่เอาเคยเจอเอาปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ยสดๆร้อนๆเนี่ย ที่ท่านนั่งสมาธิไปเนี่ย
ค่ะ
ในระในระหว่างวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
อ่าวันที่ท่านเคยเจอวันไหน
เจอ ค่ะ
อ่าที่มีความเบาความสบายมันโล่งมันว่างไปหมดมันไม่เหมือนมันไม่มีอะไรเลย วันไหน
อืม เมื่อวานค่ะ
อ่าเมื่อวานก็คือวันอาทิตย์
เมื่อ คืนเมื่อวานใช่
อ่าช่วงเช้าหรือว่าช่วงกลางคืน
ช่วง เอ่ออ๋อหนูนั่งตอนประมาณ เที่ยงคืนวันเสาร์ที่จะมาวันอาทิตย์ตอนนั้นนะคะเป็นช่วงที่
อ๋อสาธุ
เจอเยอะสุด
เจอเยอะสุดเลยเพราะนั้นช่วงนั้นก็คือ
เจอเจอความ
อ่าเจอยังไง
เจอเจอความกายเบาจิตเบา
อ่าแล้วก็มีความโล่งไหมโล่งว่างไปหมดเลยไหม
มีค่ะ
เหมือนเราไม่มีตัวตนอยู่ในนั้นเลยใช่ไหม หรือยังมีความรู้สึกอยู่
อืม
หรือว่ามันไม่มีอะไรเลยมันโล่งว่างไปหมดเลย มันไม่เหลืออะไรเลยเมื่อก่อนเรายังมีความรู้สึก
คือมันคือรู้สึกว่า เออโล่งๆอยู่ ในใจโล่งๆน่าจะประมาณอย่างที่ท่านอาจารย์พูดนะคะ
เพราะนั้นในสภาวะนั้นน่ะมีตัวตนไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนี่ก็เรียกว่าสภาวะที่เรากำลังปล่อยสักกายทิฏฐิ
ค่ะ
เพราะจึงไม่มีตัวตน เห็นไหม
ค่ะ
สักกายทิฏฐิมาจากไหน มาจากการยึดตัวตนว่าเนี่ยของเรา
ค่ะ
นี่เป็นของเรา
ค่ะ
นี่เป็นเรา ทุกอย่างเป็นเราหมดเลย เห็นไหมนี่ไม่ใช่ตัวตนของเราเพราะนั้นเขาจึงทิ้งของหนักๆที่ยึดในตัวตนนี้
ค่ะ
ซึ่งแบกไว้ ในโลกธรรมแปดทั้งหมด ยึดไว้ทั้งระบบแล้ว เพราะนั้นสักกายทิฏฐิจึงมารู้อะไรมารู้อริยสัจสี่ในอริยมรรคมีองค์แปดว่า เนตังอมะ อนิจจังทุกขาตาเนตังอมะเนโสสมินโสตาที่ท่านท่องอยู่ ในอนุสาสนีปริหาร เข้าสู่ระบบ เมื่อเขาเข้าสู่ระบบก็จะทำให้ท่าน เข้าใจในธรรม เมื่อเมื่อเข้าใจในธรรมแล้วเนี่ยสภาวะถึงจะเกิด ถึงเกิดขึ้นมาเมื่อเกิดขึ้นมาท่านถึงค่อยๆเรียนรู้พอเรียนรู้แล้วก็เข้าสู่ระบบ ใช่ไหมเข้าสู่ระบบการปล่อยของหนัก นี่ก็คือสักกายทิฏฐิ ที่ ปล่อยกายก่อน นะปล่อยกาย ในทิฏฐิที่มี ก็เป็นเรื่องของจิต คือความเห็นผิด ฉะนั้นเมื่อมีความเห็นผิด และเข้ามาเรียนรู้มรรคของพระองค์ เมื่อมาเรียนรู้มรรคของพระองค์ จึงได้รับ การสอนสั่งจากผู้นำจิตและสัตบุรุษ เมื่อรู้จักสภาวะ
ค่ะ
จึงเข้าถึงธรรมที่พระองค์ตรัส เห็นไหมความเห็นถูกก็คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีความเห็นถูกในสัมมาทิฏฐิที่เดินตรงตามที่พระองค์ตรัส ดับผัสสะห้าในหนึ่งบวกสอง
ค่ะ
ก็จะไม่ได้สัมมาสังกัปปะเพราะนั้นถ้าสัมมาสังกัปปะไม่ดับผัสสะห้าในหนึ่งบวกสองไม่ทำงานก็จะเป็นมิจฉาทันที
ค่ะ
เมื่อเป็นมิจฉาแล้วองค์อริยมรรคมีองค์แปดเกิดไม่ได้ เพราะพระองค์ตรัสว่าอริยมรรคมีองค์แปด
ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าผู้ที่จะมารู้ธรรมตรงเนี้ย ผู้ที่จะรู้ธรรมตรงเนี้ย
ค่ะ
ก็คือจะต้องเข้าสู่ระบบแล้ว
ค่ะ
ระบบของสัทธานุสารีธรรมานุสารีบุคคลที่เป็นระบบของพระโสดาบัน ใช่ไหมตั้งแต่เริ่มเลยแล้วจนกระทั่งมาเข้า
ค่ะ
ฌานปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานนะครับ จนกระทั่งเข้าสู่ระบบ
ค่ะ
เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็จะเข้าสู่สักกายทิฏฐิ อย่างถูกต้อง
ค่ะ
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสักกายทิฏฐิก็ต้องมาที่จิต ถ้ากายก็ไปส่วนที่กาย เพราะนั้นจึงมาเป็น สภาวะ ที่เกิดขึ้นในสักกายทิฏฐิ
ค่ะ
ก็ปล่อยสักแต่ว่ากายไม่สนใจกายปล่อยไปแล้ว ไม่เอาแล้ว นะครับพอเข้าใจไหมครับ
ค่ะ เข้าใจค่ะท่านอาจารย์
อ่าเพราะฉะนั้น ในธรรมที่พระองค์ตรัส ก็จะสามารถ รู้จักสักกายทิฏฐิแล้วรู้จักอย่างสักกายทิฏฐิ
ค่ะน่าจะรู้จักขึ้นค่ะ
ก็คือมันไม่มีตัวตนมันจะต้องปล่อยทุกสิ่งอย่างถ้ามันยึดตัวตนอยู่มันยังเป็นของเราของกูอยู่ยังเป็นพวกหมู่มิตรเพื่อนฝูงอะไรมันจะปล่อยไม่ได้
ค่ะ
เมื่อเขาเข้าสู่ระบบแล้วเขาถึงจะปล่อยตรงนี้ได้
อืม
เพราะฉะนั้นศีลตปรามาสตปรามาส
ค่ะ
อ่าหรือศีลพจน์ เมื่อท่านเข้ามาเรียนรู้ในระบบ
ค่ะ
ท่านก็จะเข้าใจในสิ่งต่างๆที่พระองค์ตรัส ไม่ยึดไม่ติด
ค่ะ
ในคำสอนของ ที่ไม่ใช่ของพระองค์
ค่ะ
คำสอนที่ไม่ใช่ขององค์ก็ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไป ไม่ว่าองค์นั้นจะบรรลุอะไรไม่ว่าองค์นั้นจะพูดอะไรครูบาอาจารย์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ท่านก็จะไม่เอาครูบาอาจารย์ ที่ไม่ใช่คำสอนของพระองค์
อืม
เพราะนั้นจะใช้แต่คำสอนของพระองค์เพราะนั้นก็เท่ากับเข้าสู่ระบบของจักรสี่ฟังธรรมจากสัตบุรุษ
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
ฉะนั้นก็จะฟังแต่ของสัตบุรุษเท่านั้น ใช่ไหมองค์อื่นก็จะไม่ฟังเพราะนั้นแสดงให้รู้ว่าที่ผ่านมา
ค่ะ
ท่านก็ไม่ได้ฟังธรรมจาก สาวกองค์อื่นที่ไม่ใช่ของพระองค์เลยใช่หรือไม่
ค่ะใช่ค่ะ
ฉะนั้นก็เท่ากับได้รับธรรมจากสัตบุรุษเพียงเหล่าเดียว ก็ตรงพระสูตรพระองค์
ค่ะ
เพราะนั้นในจักรสี่ที่องค์ตรัสมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ
เกิดในประเทศอันสมควร
เอ่อ เกิดในประเทศที่เหมาะสมค่ะ
อันสมควรที่เหมาะสมข้อที่สอง
ค่ะ
พบสัตบุรุษ
เอ่อเจอผู้
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าข้อที่สาม
เจอผู้นำจิต ค่ะ แล้วก็เป็นผู้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมค่ะ
อ่าสาธุข้อที่สามข้อที่สี่
เอ่อ เอ่ออะไรนะคะ
เป็นผู้ที่มีบุญ
มีบุญออกมาจากชาติปางก่อนค่ะ
อ่าสาธุเพราะฉะนั้นในสี่ข้อนี้ครบหรือยังท่านครบหรือยัง
ครบแล้วค่ะ
อ่าครบแล้วเพราะนั้นองค์ธรรมของพระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์อีกสี่ข้อมีอะไรบ้าง จำได้ไหม
เอ่อ ฟังฟังธรรมจากเอ่อผู้นำจิตค่ะหรือสัตบุรุษ
อ่า อ่าต้องครบครบสัตบุรุษก่อนหรือเปล่า
ค่ะ พบสัตบุรุษ
และ อ่าแล้วถึงจะฟังธรรมจาก
ฟังธรรม
สัตบุรุษไปฟังของท่านอื่นได้ไหม
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
อ่าแล้วข้อต่อไป
อ่าพบสัตบุรุษแล้วก็ฟังธรรมจากสัตบุรุษแล้วก็เป็นผู้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมค่ะ
อ่าสาธุอีกข้อหนึ่ง
อ่า
ข้อสุดท้าย
เอ่อ จำไม่ได้ค่ะท่านอาจารย์
ฮะ
จะจำไม่ได้ค่ะท่านอาจารย์
อ้าว ทำไมจำไม่ได้
เออ หนูหนูกลัว กลัวผิด
กลัวผิดอ่าไหนลองตอบไหนลองตอบที่ผิดไหม
เดี๋ยวนะคะ เอ่อขอขอขอนึกก่อนนะคะท่านอาจารย์
อ่าเชิญเชิญ อ่าลองนึกดูก่อน
มีมีโยนิโสมนสิการค่ะ
อ่าถูกต้องเพราะนั้น
ค่ะ
ก็มีโยนิโสมนสิการนั่นแหละ นะ
ค่ะ
ข้อสุดท้ายถ้าไม่โยนิโสมนสิการในการดับผัสสะห้าในหนึ่งบวกสอง ไม่โยนิโสเข้ามาไว้ในใจเรา
ค่ะ
เพ่งอยู่ที่ปลายจมูกเรา
ค่ะ
ไปไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
เห็นไหมนี่เกิดจากการโยนิโสเข้ามาไว้ที่ปลายจมูกแล้วเพ่งเข้าไป อย่างนั้นก็จะทำให้ราคะโทสะโมหะเริ่มอ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงนิวรณ์ห้าก็เริ่มอ่อนกำลังลงจนกระทั่งเขาก็หลับของเขา
ค่ะ
ท่านถึงจะเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้องได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เมื่อท่านเห็นตรงเนี้ยเห็นวิญญาณเคลื่อนยัง
เห็นแล้วค่ะ
อ่าวิญญาณเคลื่อนยังไงไหนอธิบายให้ฟังสิ
ก็คือมีจิตส่งออกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่สาธุ
ค่ะ
จิตตอนออกก็คือวิญญาณเคลื่อนเมื่อท่านเห็นวิญญาณเคลื่อนปุ๊บ
ค่ะ
แสดงว่าในสติปัฏฐานสี่ที่พระองค์ตรัสก็คือจิตเห็นจิต
ค่ะ
เห็นไหมผู้เดินมรรคเข้าไปเห็นอะไรเห็นวิญญาณเคลื่อนวิญญาณเคลื่อนไปไหน ไปสัญญา
ค่ะ
ใช่ไหมเขาต้องไปสัญญาพอไปสัญญาปุ๊บเขาต้องไปที่ไหนต่อ ส่งไปที่สังขารเพื่อปรุงแต่งปรุงแต่งทำไม
ค่ะ
ปรุงแต่งเพื่อให้เกิดเวทนา
อืมค่ะ
เมื่อเวทนาปุ๊บเวทนารวมกับสัญญาจึงกลายมาเป็นจิตสังขารอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เพราะขณะที่เขาเคลื่อนนั่นแสดงให้รู้ว่า ผู้เดินมรรคเนี่ย ได้เพ่ง เพ่งด้วยอนิจจังสุขาตาในตังมัในโสตมินโสตาใช่ไหมทำให้สภาวะของ
อืม ค่ะ
จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างเนี่ย ร้อนรนอยู่ไม่ได้ ในขณะนั้นที่
ค่ะ
เกิดสภาวะนี้เขาก็ต้องเกิดเวทนาด้วย ใช่ไหมจิตบ้างจึงหลุดออกไปชั่วขณะ
ค่ะ
เมื่อจิตบ้างนี้ออกไปปุ๊บวิญญาณในส่วนนี้ จึงเคลื่อนไปหาสัญญาอันนี้กล่าวโดยย่อนะ
ค่ะ
นะจึงเคลื่อนไปหาสัญญาเพื่อ ไปทำให้เกิดเวทนาสัญญาเพื่อเป็นจิตสังขารและกลับเข้ามาในกายนี้อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับนะ
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นสภาวะเนี้ยหลังจากที่ เกิดสภาวะอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็จะทำให้
ค่ะ
ท่านเห็นจิตในจิตและเข้าใจธรรมของพระองค์หรือยัง
เข้าใจค่ะท่านอาจารย์
นะที่พระองค์ตรัสไว้เนี่ยแล้วก็เข้ามาสะสมตรงนี้จึงทำให้เข้าใจ ใช่ไหม
ค่ะ
เวทนาที่เกิดขึ้นก็เป็นเวทนาสามเพราะนั้นเขาค่อยๆเกิดสุขเวทนาทุกขเวทนาทุกขมสุขหลังจากที่ท่านปฏิบัติไปเป็นลำดับลำดับ
ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆสะสมก็เกิดเวทนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเวทนาที่แรงกล้าที่สุดของท่าน เป็นยังไงบ้างครับที่แรงกล้าที่สุดสูงสุดเลย ที่ท่านเจอ
เอ่อเคยปวดหลังค่ะปวดแบบ ปวดแบบร้าวๆเลยค่ะ
อันนั้นสูงสุดแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า แล้วที่ขามีไหมที่แขนที่ตัวมีไหมมีที่หลัง ไม่มีที่ไหนครับ
ใช่ มีก็มีหลังกับแขนเออมีหลังกับขาค่ะที่ที่เจอบ่อยๆแล้วก็เยอะๆสุดอะค่ะ อืม
อ่าโอเคสาธุ
ค่ะ ค่ะ
อ่าสาธุ นั่นก็ถือว่าแรงกล้าที่สุดแล้วแล้วเที่ยวนี้เจอไหม
เออไม่ไม่ค่อยเจอค่ะไม่ค่อยเจอที่แรง
ไม่ ที่ล่าสุดที่ท่านไม่มีอะไรเลยเจอไหม
ๆอืมมันมีแค่อาการขาชาที่ที่คิดว่ามันน่าจะพอนั่งมันเลยเป็นนะคะ
อ่าสาธุ
แค่นี้ไม่ไม่เจออะไรแรงๆค่ะ
อ่าสาธุ
ค่ะ
เพราะนั้นในสภาพธรรมของท่านเนี่ยเมื่อเข้าสู่ตรงเนี้ย ก็จะเจอ
ค่ะ
เหตุจิตเห็นจิต ธรรมในธรรมเวทนาในเวทนาทั้งสามองค์ธรรมนี้รู้แล้วนะ
ค่ะ
อ่าทีนี้มากายในกาย กายในกายรู้หรือยัง
ค่ะ
ลมถือเป็นกายอันหนึ่ง รู้ยัง รู้จักยังลมถือเป็นกายอันหนึ่ง
เออ ยังค่ะ
ไม่รู้จักกายละ อ่าทีนี้ก็มาดูว่า ช่วงที่ท่านไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่าหมดเลย
ค่ะ
ว่างเปล่าหมดเลยที่เมื่อกี้นี้ท่านอธิบายฟัง
ค่ะ
ความว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรทั้งระบบ
ค่ะ
ที่ไม่มีอะไรเลย ใช่ไหม
ค่ะ
แต่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดาเพราะนั้นมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ไหม ที่ทำให้ท่านรู้ว่าไม่มีกาย ถูกไหม ต้องมีอยู่
อ่า ค่ะ
ที่เป็นนะ เพราะนั้นในในสภาวะที่พระองค์ตรัสเนี่ย ที่เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา
ค่ะ
ท่านถึงรู้ว่ามันไม่มีอะไรเลย อะไรก็ไม่มีทุกอย่างมันว่างมันโล่งไปหมด
ค่ะ
นั้นสิ่งที่ว่างที่โล่งทั้งหมดเนี่ยที่พระองค์ตรัสว่า ลมก็ถือเป็นกายอันหนึ่ง
ค่ะ
ที่มันไม่มีนี่ก็แสดงว่าลมมีไหม
ไม่มีค่ะ
อ่าแสดงว่าลมก็ไม่มีด้วยเพราะนั้นอันนี้ใช่ใช่ลมดับที่พระองค์ตรัสไหม
ค่ะ
ใช่ไหมใช่ลมไหมลมดับก็ในเมื่อกายก็ไม่มีกายถือเป็นลมอันหนึ่งลมถือว่าเป็นกายอันหนึ่ง
อืม ค่ะ
ถูกไหม เพราะนั้นที่พระองค์ตรัสว่าลมดับลมอัสสาสะปัสสาสะดับก็คือลมหายใจออกหายใจเข้าดับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือลมดับ ที่พระองค์ตรัส ตรงพระสูตรหรือยัง
ตรงค่ะ
อ่าเนี่ยลมอัสสาสะปัสสาสะดับ มาจากอันไหน
ค่ะ
อุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นสติปุถุชนจึงถูกดับณขณะจิตนั้นที่อจิตะถามพระองค์
ค่ะ ค่ะ
ว่าสติปัญญาและนามรูปจะดับไปเมื่อไหร่ พระองค์ก็ไม่ตอบแม้ครั้งที่หนึ่งแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สาม
อืม
พระองค์จึงเมตตาและตอบให้
ค่ะ ค่ะ
ว่าคำถามที่เธอถามถามเกินปัญญาเธอแล้ว นั่นหมายความว่าอะไร
อืม
ระหว่างนั้นท่านอาจิตะเนี่ยยังไม่ได้บรรลุพระโสดาบัน
ค่ะ
จึงไม่รู้ตรงนี้
ค่ะ
ปัจจุบันท่านรู้หรือยังตรงนี้ ลมอัสสาสะปัสสาสะดับที่เมื่อกี้อธิบายฟังท่านรู้หรือยัง
หมายถึงที่เกิดกับหนูใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ รู้หรือยังเข้าใจหรือยังตรงนี้
หนูเข้าใจแล้วค่ะแต่ว่า
อ่ะเข้าใจแล้วก็แสดงว่าท่านบรรลุพระโสดาบันแล้วไง
ไม่ ไม่ หรอคะท่านอาจารย์
อ้าว อ้าว นี่ไง ก็ลมอัสสาสะปัสสาสะดับ ท่านถึงเบากายเบาจิตไง
ค่ะ
เก้าสิบแปดเท่าไหร่นะ สิบลูก สิบห้าสามสิบ สอง เข้าใจยังครับอันนี้ก็คือความอลังการที่เกิดขึ้นเพราะนั้น เมื่อลมดับจะเกิดอะไรขึ้น นั่นก็คือท่านกำลังเข้าสู่ระบบสติปัฏฐานสี่ที่บริสุทธิ์ที่ชัดแจ้งชัดเจนเพราะนั้นผู้ที่จะเข้าสติปัฏฐานสี่ต้องผ่านวิธีการแบบนี้ ถ้าไม่ผ่านวิธีการแบบนี้
ค่ะ
จะไม่เข้าใจกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเพราะเขายังไม่รู้จักลมปัสสาสะปัสสาสะดับ ไม่เคยเจอ ได้ยินแต่
อืม
บทพยัญชนะแล้วก็พูดกันไปพูดกันมา การที่เขาจะมาได้รับความเบากายเบาจิตแล้ววางของหนัก ในสักยทิฏฐิ ในศีลตปรามาสเพราะฉะนั้นถามว่าปัจจุบันนี้ท่านยังลังเลสงสัยในสังโยชน์สามที่อธิบายไปไหมลมดับ อาการลมอัสสาสะปัสสาสะ
ไม่ลังเล อืม
ใช่ไหมก็ไม่ลังเลแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือสังโยชน์สามเพราะจะไม่ลังเลสงสัยในสักยทิฏฐิในศีลตปรามาส เห็นไหมครับ
ค่ะ
นี่ก็คือสภาวะที่เข้าสู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านปัจจุบันมีอะไรบ้างล่ะ มีอะไรบ้างท่าน
เออก็ รู้สึกโล่งๆโปร่งๆดีค่ะระหว่างวัน ก็ แต่ แต่หนูก็ยัง เหมือน มีความคิดย้ำไปย้ำมาอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะปกติเป็น เป็นคนชอบคิดอะไรแบบนี้ก็ มันก็ยังมีความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าถามว่า
อืม
มันก็รู้สึกโล่งๆรู้สึกไม่ค่อย ไม่ค่อยคิดอะไรมากเท่าไหร่แล้วค่ะ
อ่าเพราะนั้น
ถ้าเทียบกับ
ความฟุ้งซ่านเนี่ยความเป็นความอัศจรรย์ในจิตของพระองค์เมื่อจิตของพระองค์มีความฟุ้งซ่าน
เมื่อก่อน
ทุกท่านที่เป็นอริยสาวกหรือปุถุชนก็ต้องมี
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะพระองค์รับสั่งแล้ววิตก
ค่ะ
เป็นความอัศจรรย์
ค่ะ
ในจิตของพระองค์ เห็นไหมเวทนาเวทนาวิตก
ค่ะ
สัญญาเวทนาวิตก สัญญาเวทนาวิตก เพราะนั้น ทุกท่านต้องมีสัญญาอยู่จะบอกไม่มีสัญญาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เป็นความอัศจรรย์ เห็นไหมเพราะฉะนั้นสัญญาจะต้องมีตลอดกาลไหมจะไปดับสัญญาเวทิโรธไหม เวทนา เวทนาก็ต้องมีสุขเวทนาทุกข์อารมณ์ทุกข์มาสุข เห็นไหมมีความยินดีไม่ยินดีพอใจไม่พอใจเพราะฉะนั้นเวทนาก็จะมีตลอดชอบไม่ชอบ วิตกก็ต้องมีเพราะฉะนั้น นั้นวิตกก็ต้องเกิดขึ้นวิตกก็คือจิตส่งออก
ค่ะ
เห็นไหมจิตส่งออกวิตกวิจารต้องเกิดขึ้นตรงนี้ต้องมี แล้วทำไมฟุ้งซ่านมี ฟุ้งซ่านเป็นเรื่องของนิวรณ์ห้า เมื่อนิวรณ์ห้าเขา หมดหน้าที่เขาเขาจะหลับแต่ถ้าเป็นปกติเขาก็จะทำงานของเขาเป็นเรื่องปกติแต่ท่านก็จะอยู่ในการเสวยสุขที่นามกาย เพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งวันจิตท่านต้องเบากายท่านต้องเบาก็เบาๆสบายๆโล่งๆแต่การส่งออกเป็นเรื่องปกติท่านก็ดับประสงค์ของท่านไป
ค่ะ
วิตกวิจารก็เป็นเรื่องปกติท่านก็ดับประสงค์ของท่านไป ไม่ใช่ว่าเฮ้ยบรรลุแล้วมันโล่งโว่งเปล่ามันไม่มีอะไรเลยไม่ใช่ ไม่ไม่มีความฟุ้งซ่านไม่มีอะไรไม่ใช่เข้าใจผิด
ค่ะ
เห็นไหมครับอุเบกขาก็เป็นอุเบกขาไป ในสภาวะ ที่พระองค์ตรัส ท่านก็เบากายเบาจิตของท่านแต่จิตที่เขาส่งออกนั้นเขาเป็นธรรมชาติของเขา จะบอกไม่ส่งออกไม่ได้
ค่ะ
นะครับพอเข้าใจไหมครับแบบนี้
อืม เข้าใจค่ะอาจารย์
อ่าเพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรบ้างในความอลังการของการบรรลุพระโสดาปัตติผล นั้นก็จะบรรลุพระโสดาปัตติผลบรรลุสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าประเสริฐ
ค่ะ
ที่ท่าน
ค่ะ
บรรลุฌานสี่หนึ่งสองสามสี่ เห็นไหมครับ
ค่ะ
บรรลุสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดาเห็นไหมเพื่อเขาเกิดแล้วเดี๋ยวเขาก็ดับของเขา
ค่ะ
ท่านอยู่ในสภาวะเนี้ย
ค่ะ
กี่นาทีจำได้ไหมความโล่งความมันมีโล่งว่างเบาสบายไปหมดเลย เหมือนมันไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลยท่านอยู่นานเท่าไหร่
ก็ประมาณสักสามสี่นาทีได้ค่ะ
อ่าสองดูนะท่านก็สามารถสัมผัสด้วยตัวท่านเองได้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะบรรลุอัตตาหนึ่งด้วย
อืม
เพราะไม่ยึด มีการวนรอบหนึ่งอาการสิบสองที่ท่านท่องสายปฏิจจสมุปบาทเป็นการปล่อยวาง ตัวตนครั้งแรก
ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งเพราะนั้นจะปล่อยวางทั้งหมดสามครั้ง
ค่ะ
อัตตาสอง อัตตาสาม อัตตาสองก็คือทัศนะสมาบัติ นะครับ
ค่ะ
เก้าเก้าสิบเอ็ดเก้าเก้าเก้าสิบแปดเท่าไหร่ สิบเอ็ดลูก เจ็ดสิบห้าไฮโซสามลูก อ่ะไป สาธุครับเพราะนั้นท่านก็จะบรรลุในการเพ่งด้วย เพราะนั้นตอนที่ท่านทำสมาธิท่านเพ่งไหม
ค่ะ
เพ่งอยู่เพ่งที่ปลายจมูกจับภาษาที่ปลายจมูกขณะที่ท่านเพ่งนั่นแหละเมื่อท่านเข้าสู่ระบบของพระโสดาบัน
อืม
ท่านก็จะ
ค่ะ
บรรลุสมาบัติในส่วนของรูปสัญญาด้วย ผล จากการเพ่งในโลกุตตรมรรคเข้าสู่โลกุตตรผล จึงเป็นสมาบัติ เป็นอัตโนมัติจะได้สมาบัติโดยอัตโนมัติณขณะนั้น
ค่ะ
ส่วนการเรียนรู้ความเข้าใจก็ค่อยมารู้ลึกซึ้งในระดับสูงขึ้น นะครับแล้วก็ผลของสมาบัติที่ท่านได้มาจาก โลกุตตรมรรคเข้าสู่โลกุตตรผลตรงเนี้ยจะเกิดสภาวะความว่างความไม่มีสมาธิไม่มีที่ตั้ง นะ
ค่ะ
ไม่มีรูปตรงนี้แหละจะเข้าสู่วิโมกข์ นะอันนี้ก็เป็นวิโมกข์นะครับแล้วก็ทำให้ท่านเกิด ธรรมญาณอันวยญาณซึ่งเป็นญาณตามรู้ญาณที่มีความเข้าใจตามรู้ธรรมตามรู้ผู้ที่กำลังแสดงนะก็เป็นญาณที่
ค่ะ
เข้าถึง ระบบญาณของพระโสดาบัน ทั้งระบบ นะครับ
ค่ะ
นั้นสังเกตไหมว่าวันนี้ท่านจะฟังแล้วเข้าใจและรู้เรื่องมากกว่าทุกวัน
ค่ะ
ไม่เหมือนทุกวันนะทุกวันฟังฟังแล้วยังงงงมึนๆตึ๊บๆอะไรนะแต่ก็ฆ่าไปอย่างนั้นแหละ ใช่หรือเปล่า
มีบ้างค่ะ
มีบ้างก็ นะอ่ะอันนี้ก็คือผลที่ท่านได้เพียรมาก็ ปฏิบัติต่อไป นะส่วนความใสสว่างที่จะชัดเจนขึ้นเนี่ยท่านก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ไล่ไปเรื่อยๆก็จะใสสว่างขึ้นเรื่อยๆ พอเข้าใจไหมครับท่านอย่างนี้
เข้าใจค่ะท่านอาจารย์
อ่าเดี๋ยวท่านก็ไป รอตอบคำถามกับ อ่าท่านวิบุลรัตน์ที่จะยืนยันคำถามคำตอบที่ท่านเดินมรรคมาทั้งระบบ ก็จะมีคำถาม ของพระโสดาบัน ท่านตอบก็จะตรงกับที่พระองค์ตรัสไว้
อืมค่ะ
ดังนั้นก็จะมีคำถามและก็เมื่อท่านถามเสร็จก็จะมีคำตอบแล้วก็จะอนุโมทนาสาธุให้ท่าน แล้วก็ท่านวิบุลรัตน์ก็จะ
อืม
เชิญท่านเข้าสู่กลุ่มของพ่อวิชาดับก็จะไปเจอศิษย์พี่ ดังนั้นท่านก็ต้องผ่านคำถามก่อน
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกยังไงตอนนี้
เออรู้สึกเออ ดีใจค่ะ
ดีใจ อ่าสาธุ อ่ามีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหม แล้ว
อืม ไม่ไม่มีค่ะท่านอาจารย์
มันหนูก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะกราบสาธุท่านอาจารย์ค่ะค่ะกราบสาธุ
สาธุครับสวัสดีครับ สาธุครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุ